สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในสบายสบายสไตล์ครูแม่เล็กนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะคะ โดยการลดไขมันระหว่างช่องเอวนะคะ พร้อมไหมคะคุณแม่เปิ้ล
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ โอเคค่ะ วิธีทำก็คือนะคะ ขาหนึ่งไขว้นะคะ และอีกขาหนึ่งเหยียดตรงนะคะ เหยียดตรงแล้วก็ แตะ
เริ่มได้ค่ะ
เริ่มค่ะ ทำนะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ
ต้องเหยียดขาให้ตรงค่ะ
สามสิบ เหยียดขาตรงนะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ แตะขึ้นแตะลงนะคะ ให้ได้เวลา สามสิบ วินาทีนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้พื้นที่นะคะ น้อย เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างน้อยนะคะ ก็สามารถจะทำได้ ท่านี้ก็คือจะลดนะคะ ไขมันนะคะ ระหว่างเอวนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ทำ สามสิบ วินาทีนะคะ สามารถทำได้ทุก อ่า ทุกช่วงวัยเลยนะคะ
อ่า ต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะ
อ่า เปลี่ยนข้างนะคะสลับข้าง
สลับข้าง
ก็เหมือนเดิมนะคะ ขา ขาข้างหนึ่งไขว้นะคะ อีกข้างหนึ่งเหยียดตรงเหมือนเดิม ก็ทำ สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ คุณแม่เปิ้ล
ค่ะ
สามสิบ วินาทีนะคะ เริ่มค่ะ ทำตามได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถทำตามได้เลย เป็นการลดนะคะ ไขมันช่วงระหว่างเอวนะคะ และอีกอย่างนะคะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สำหรับ ในการช่วยในการลดโรคของเรานะคะ ได้หลายๆโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็ควรที่จะออกอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ สุขภาพดีนะคะ ไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากจะได้ก็ทำเองนะคะ ก็คือทำโดยการออกกำลังกายนี่แหละค่ะ